ด่วนนะเนี่ย
สวัสดียามเย็นครับผม
ด่วนนะพี่ด่วนนะเนี่ย
ไป เอากล้องเป็นไรวะ ดูกล้องดูกล้อง
ด่วนนะพี่ด่วนแล้วเนี่ย
บอยไปขับไหม ไป กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้เต็มโปไหม
ไป ไปกลับบ้านเร็ว ไปไหม
เดี๋ยวเขาลองระบบก่อนเขาลองระบบก่อน
มันค่ำแล้ว เสร็จแล้วไป
ลองระบบไม่เสร็จเลย
ไป ได้เวลาแล้วโอ้ย ค่ำแล้วไหม ตายดิ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว นะ
เกียร์นี่นะเกียร์ อยู่ฝั่งนี้นะเกียร์หนึ่งเกียร์ถอยนะ
แบบไหน
หนึ่งถอยข้างนี้นะข้างตัวข้างตัว
พี่เดี๋ยว พี่สอนยกหัวดูก่อน
ข้างตัว
ยกหัวแบบไหน
ปิดเครื่องดีกว่าว่า
ต้องยกหัวต้องยกหัวดูก่อน
ใช้มอเตอร์ ไม่แบตหมดขี้เกียจตั้ง
ยกหัวแบบไหนอ่ะ
ลืมกันเนี่ยมันจะใช้นานแล้วเนี่ย
นาน มันต้องรู้ก่อนว่ายกหัวแบบไหนเอา
นาน นี่ไงนี่ไงพี่
ต้องโยกไปนี่ไปนี่ก่อน
เฮ้ยเสิร์ช เงียบกีรีเลยวะ
เอา จะยกหัวเช็คยังไงมาเนี่ยเอา
เมื่อก่อนมันดึงสวิตช์ตัวเนี้ยแล้วก็กดอ่ะเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟมาดูอย่างเงี้ย
<laughs>
หรือฟิวขาดวะเสิร์ช
หนูกัดสายแล้วก็
ดูดิดูฟิวได้ขาดเปล่า เนี่ยมันดึงตัวเนี้ยแล้วก็กด เนี่ยดึงตัวเนี้ยแล้วก็กด
จะได้ไปอยู่ทีมงานโท1หรือเปล่าครับคันนี้10น็อตเบรกแห้ง
สายขาดใช่ไหม
K13C 300แรงม้า ใช่ไหม
37ลงเล่มไป 37
โอ้ 37เหรอ37เลยนะ แล้วตรงนี้มันใช้ยังไงพี่ ยุ อันนี้มันใช้ยังไงตรงเนี้ย
อะไร
เนี่ยตรงนี้มันอ่ะมันใช้ยังไง
ก็ชนเข้าไปเลย
เวลาเราปลดลูกปลดอะไรแบบไหนใช้ยังไง
อ๋อเวลาปลดก็ดึงไงดึงไงเนี่ยตอนนี้มันอ้าอยู่หรือเปล่ามันอ้าอยู่มันต้องให้เข้าก่อน
ไหน
เข้าแล้วก็ดึงล็อกออก เนี่ยตอนนี้มันอ้าอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
พอถอยชนปุ๊บมันก็ล็อกปั้ง
เหรอ
พอล็อกปั้งเสร็จเวลาเราไอเดี๋ยวพอล็อกเสร็จแล้วตัวนี้มันจะคืนกลับเข้าไป
อ๋อ
ไอเนี่ยมันจะคืนกลับเข้าไปแล้วพอเราจะใช้ก็พอจะปลดหางก็ดึงออก
ครับ
ปลดหางก็ดึงออก
มันล็อกแค่นั้นมันล็อกอยู่นะ ยี่
เยอะ
มันล็อกได้ไงวะ
เบรกโอ้โห
เบรกแบตนี่แทบกระเด็นออกจากรถ
โอ้
เอ
เลย
แบตคว่ำเลยเหรอ๊
ะโทรศัพท์มันเป็นยังไงเนี่ย
เนี่ยล็อกแค่นี้แหละถอยเข้าไปมันก็ล็อกกึ๊บ
เหรอ อย่า โทรศัพท์ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมัน
ไม่อยู่แล้ว
ขยับขยับวะ
เมื่อวานถ้าเกิดตกลงได้ซื้อไปแล้วนะ บอยวันนี้คนในช่องข่าวยาว
พี่ไม่ได้เก็บอะไรนี่เลยใช้ได้เนี่ยแล้วไปล้างใหม่แล้วเก็บไว้ด้วยอ่ะ เอาไปเก็บไว้
อ๋อมันต้องเปิดแฟลชครับถ้ามืดมันต้องเปิดแฟลชนะครับ
ผมจะเปลี่ยนลูกยาง
เดี๋ยวเจอกันไม่แน่อาจจะเจอกันในบ้านครัว
บอย ขับเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยพี่
ทำไม่เป็นหรอกเขียนใบลาออกเลยเนี่ย
ไหนดูใบขับขี่หน่อยดิ
เขียนใบ
ใบขับขี่อะไร
เขียนใบลาออกเลยเนี่ยพี่เนี่ย
ใบขับขี่อะไร ได้ข่าวว่าประเภท3เหรอ
เขียนใบลาออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะยกดูเครื่องก่อนเฮ้ยได้เลยดิ เป็นไรพี่เป็นไร
หนูกัด
หนูกัดสาย
ไม่
อ๋อ
นะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ย
ถูกทางเปล่า ลองนี้มาเนี่ย
เออพี่ต้องสับยกขึ้นนั่นแหละ
ถ้าไม่งั้นก็น้ำมันหมด
นี่น้ำมัน power
มันอยู่
น้ำมันหมด
น้ำมันเนี่ย
น่าจะนานจัด ขึ้นเปล่า
พี่เอาน้ำมัน power มาเติมดิ ไม่ขึ้น
น้ำมันเติมก่อนเถิด ทางไหนทางนี้มั้ย แต่ต้องเอาน้ำมันโอ้เอาน้ำมันอะไร น้ำมันอะไร
ก็ต้องมานี่เหรอ
ฮะ
มาฝั่งนี้แหละ
ไม่ใช้น้ำเขาด้วยครับ มัน power มีเปล่า มัน power ไหม เบอร์อะไร24หรือ22
ครับ24
24ด้วยนะ
อ๋อมาดูเป็นแนวทางเฉยๆ
อ๋อทำไมเป็นอย่างงี้วะโทรศัพท์ กล้องทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอา ดูอะ
มีฝนแล้วมั้งวันนี้ดูท่า
ก็ไม่ได้นอน
โอ้ยวันนั้นก็เลยฝน
มาแต่เช้า
เบอร์24นะ
เจ้าเหลืองอลามงามแท้
ตรงนั้นก็หันมาเป็นธุรกิจหัวลาก
เอากล้วยดีกว่า
ฮะ ตัวเล็กเหรอ
เปลี่ยนแนว
ตัวเล็กนี้เหรอ
ที่มันสมควร ใจแล้วที่
ไอ้นี่สามไม่ปัดนะเนาะ
ฮะ
สามไม่ปัดนะ
ใช่สามไม่ปัด
ไอ้นั่นอะไรนะล็อกสามไม่ปัด กันโน้นอ่ะ ไอ้นี่ ฮีโน่สามไม่ปัด
เฮ้ยทำไมมัน
ยังเลย เมื่อไร
เนี่ย
เนี่ย โอ้แต่ของผมชัดกว่าเยอะเลยเนาะ
ขัดขวาคนละ
ดูอะ
คนละ
ภาพยากเลย
คนละเรื่องกันเลยอันนี้มืดมืด
คนละเรื่องเลย
อันนี้มืดมืด
เออ
มันเป็นยังไง
มัน เดี๋ยวมันโฟกัสไม่โฟกัสนะ
อ๋อนี่ต้องเร่งมาก่อน
โฟกัสไม่โฟกัสเลยจ้ะ อ๋อ เหมือนกับมัน ยังต้องเช็คนี่ใช่ไหม
อ่า
พอเช็คไม่เช็คมันไม่โฟกัสให้ใช่ไหม
ครับมันต้องเตะอ่ะ
คือต้องไปตั้งค่า
หัวคลาสสิกมากครับคันนี้ครับ ดูครับโอ้โหสวยจริงครับ ผมชอบนะหัวเนี่ย <laughs> ชอบเลยครับ ต้องดูราคาว่าจะได้กันไหม ตัวนี้วางเป็นเครื่อง K13C 370 แรงม้า เขามันเร็วเขามันเร็วพี่ remap ยัง
เดิม
เดิมๆเลย สมพอแต่มันตัดแล้ว
เดิม
จัด remap เนี่ยโอ้โหพี่เอ้ยแจ๋วเลย สุดยอดเลย แรงจัด ผ่อนได้ไหมนี่ ฮะผ่อนได้ไหม
ได้
ยืมไปใช้ก่อนนะ <laughs>
หน้าตัวนี้
ขึ้นแล้ว
ดึงสุดยังเดี๋ยวหลังมันหลุดเอาไปกดไปเลยพี่
ไม่ มันต้องขึ้นหน้าก่อน มันต้องขึ้นหน้าก่อน
กูแล้วตกใจเลยเปิดข้างหน้ามันเปิดเยอะ
อะไรเดี๋ยวขึ้น
อ๋อมันติดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันหลุด นี่แบบ วันนี้พอแล้วมันหมดแล้ว
เอา
หัวใหญ่มากเลยครับ
หมดทางการแล้ว น้ำมันหมด
สามใบปัด
ตัวเล็กไหนวะ
FY
นี่ยัง เอาไว้ปิดตรงนั้นเลยมันเปิดใส่หกรอบสองก็เหลือตอนนี้หกรอบถ้วน
หกรอบทวน
แล้วเฟืองท้ายก็เปลี่ยนเฟืองท้าย
มันเป็นยังไง
เปลี่ยนแต่เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเฟืองท้ายก็เปลี่ยน
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วอีกทำไมวะ
พอเครื่องเก่ามัน
มันตอนนี้มันกี่เกียร์ตอนนี้กี่เกียร์
V8 แล้วรอบมันเหลือ เปลี่ยนหน้าเลยก็
7 เกียร์
ติดเกียร์เดินหน้านะ
ลงก่อนพี่
เอาลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่แล้วขึ้นใหม่ เปิดตัวนั่นแหละแล้วทีมันนั่นไง
ติดอะไรวะ
เดี๋ยวล็อกมันไม่ออกไหม
บอยทีไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ โอ้ ปาด โอ้โห สุดยอดเลย
พอ
อีก ยังไม่สุดเลย เออ นั่นแหละ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ
อันนี้มันท่อเทอร์โบ ใหญ่มาก
โอ้โห
ใหญ่เกิน เครื่องอะ
เฮ้ยอันนี้มันสองหัวฉีดเลยนี่
ไอ้นี้คอมมันเร็วครับ
ฮะ ของมันเร็วอ่ะ
ครับ
แต่24อีซูนะมันตัวเดียวนะ เนาะ
ไอ้นี้ไอ้ตัวเล็กปั๊มด้านล่าง
โอ้พี่ ทำไมเครื่องมันแห้งดีจังเลย แห้งกิ๊กเลยดูอ่ะ
ก็วางแล้วก็วิ่งงานไม่เท่าไหร่เลย
โอ้โหแห้งกิ๊กเลยอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องรุ่นไหนรหัสเลยนะ
ดูอ่ะ
อยากย่ายแถมอยากย่ายด้วย
แมงมุมยังมาปั่นได้เลยเห็นไหมเนี่ย แห้งไม่แห้งดูเอา
หม้อน้ำเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำบ้านเราไว้แล้วน่ะหม้อน้ำใหม่เลยด้วย
แห้งไม่แห้งดูเอาครับ
เปลี่ยนไปแล้วดูช่องข้างในเนี่ยใหม่
อ๋อ K13
ไหน
เห็นไหมถ้าหม้อน้ำนอกมาขี้มันเล็กแป๊บเดียวมันตายแล้ว
เออ
K13C KT1
K3T
น้ำก็ไปรับโทรศัพท์ให้หน่อยเฮียโทรตาม
K3C
S S
K13C
S S 661A
370 80 กิโล
โอ้บ่อยเลยนะ
อู้คัสซีสวยอยู่ดีนะ
เอ้ยพังนี้ไม่เคยดู
คัสซีสวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อย ขึ้นมาดูเครื่องครับไป
K13C
อู้
KT1
ปอด
272 กิโลวัตต์ 272 กิโลวัตต์
เครื่องนอกเลยนี่เนาะ อู้ เทอร์โบอะไรเนี่ยพี่
แปรผัน
ปอดทำไมมันใหญ่มาเอฟขนาดนี้
มันก็เดี๋ยวลองขับดูมันร้องเหมือน36เลยอ่ะ
เหรอ
มันหอนมันเองเลย ไม่ได้ทำท่อไม่ได้ทำอะไรแล้วขนาดใส่หม้อพักน่ะ
อู้
แปรผันไฟฟ้านี่ไงเนี่ย
โอ
3 ตัว
้ เอ๊ะทุกวันนี้เครื่อง S700 มันอะไรนะ E13 เนาะ
E20 เอ้ย E3 อะไร
เออ E13 อันนี้
E3
K13 เสียงมันจะโหดหน่อย ตัวเนี้ย K13 เสียงมันจะโหดหน่อย
รถกระบะใส่เครื่อง
อันนี้พี่วางมาเนี่ยพี่ได้วิ่งบ้างอย่างเนี่ย
วิ่งแล้วแต่วิ่งไม่เยอะแล้วก็หยุด
บอก อ๋อ
ล้างอะเลี่ยมแป้นแล้วเนี่ย
โอ้แห้งดีมากเลยดูอะ เนี่ย จอดซะส่วนมากครับ
40กว่าพี่ เดี๋ยวสปาย
พร้อมเลยกู
มีแล้วเนาะ
ไม่พอ
อู้
ไปก่อน
เอ๊ะเทอร์โบนี่มันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าซูเปอร์เกรดอีก
ไม่มันใหญ่กว่า E13 ดิ
เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะฮะ
ใช่ไหม เนี่ย
ไปบอกไหม
IHI ด้วยเนี่ยโอ้โห หวานเลยแหละเทอร์โบหวานเลยเนี่ย
บอกมันหอนเหมือน36เลยอ่ะ
หวานเปี๊ยดเลยแหละ
เหมือน36เลยเสียงอ่ะ
IHI แต่ใหญ่มากเลยครับบอกเลยว่าใหญ่มาก โอ้โห
แห้งไหม
แห้งมากเลยพี่ แห้งกิ๊กเลยอะ นี่คอมเอครับ อู้ ใหญ่จริงๆ คอมไหมนี่ เฮ้ยคอมนี่เนาะ
พร้อมไหม
คอม แล้วกล่องมันอยู่ไหนพี่
พร้อม บนรถ
อยู่บนรถเหรอ
หลังเบาะคนขับเอ้ยหลังเบาะนั่ง
ผมว่ากองมันเล็กไปนะเนี่ยกอง
เราวิ่งดินเราต้องใส่กองของเดก้า27มันมี2ไส้ไงถ้ากองฮีโน่มันไส้เดียวมันไม่ไหวอ่ะฝุ่นมันเยอะอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
งานลูกรังอ่ะ
นี่เบรกแห้งด้วยครับนี่
แห้งจนมาล่าเกาะเต็มไปหมดแล้ว
เอ๊ะอันนี้เราวางหัว S700 พอดีเลยไหม
พอดีเลย
เออ ยกหัว S700 ใส่นี่
ลงทุนอีกแสนหน่อยๆโอ้ยนี่ก็หล่อแล้ว
จบเลยเนาะ สวยเลย เครื่องมันได้แล้วเนาะเครื่องนี้มันได้แล้วเนาะ
นะ
จบเลยเครื่องอ่ะใช้จนลืมเลยอ่ะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ดูว่าคันนี้จะได้ไปอยู่กับทีมงานโท1หรือเปล่าครับสวัสดีครับผม
หัวนี้ก็